ครับกับสวัสดี FC ทุกคนนะครับผมสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรเด่นบนล่างนะครับ2สูตรเนาะ ที่งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมา2สูตรนั้นได้อะไรเขาได้ตัวนี้นะครับ สูตรแรกได้ที่2กับ3นะเขามาที่3นะ3 2สูตรนี้ก็นำไปประกอบในการพิจารณาด้วยครับอีกสูตรหนึ่งได้5กับ6นะครับ5มานะครับ ก็จับเป็นคู่นะผมจับเป็นคู่ออกมาได้25 26แล้วก็35 36เข้ามาที่อะไร มาที่คู่โต๊ดบนนะครับ35นะไม่มี34ทั้งนั้นก็จะได้ล่างไปเลยนะครับออกที่35ออกอะไร395แทนนะครับมาที่คู่ชุดตัวนี้นะครับ3 3มาทั้งบนทั้งล่างนะครับแล้วก็5มาบนรอบที่ผ่านมา5 3 2สูตรนี้เข้าเหมือนเดิมนะครับสถิติเขาก็มีนะครับอย่าง งวดนี้8 9 7 8ก็มา5 7 7มาบนแล้วก็8มาล่างนะครับ7 8 8 9 8 9มาคู่ ชุดตัวนี้ตัวจับได้เลยนะครับมาล่างนะครับล่าสุดก็คือสูตรนี้ส่วนมากมาล่างเยอะนะครับเนี่ย สูตรนี้มาล่างเยอะมากเลยนะครับได้ไปที่0 0ชนกัน0มา100บนแล้วก็09มาล่างเนี่ย3ส่วนมากมาล่างเยอะเลยนะครับสูตรนี้นะสูตรแรกนะ ที่2กับ3มา3 4นะครับส่วนมากมาหลัก10นะรอบนี้ไม่แน่นะครับ สูตรนี้จับตาดูว่าจะมาหลัก10ได้ไหมเอาดูซิเนี่ย8 9นะครับมา8 5นะ8 9นี่ตรงนี้8 9นะครับ7 8ได้ออก8 9อันนี้0กับ0 9อ่ะฉะนั้นจับตรงนี้เป็นล่างได้ไหม สูตรนี้นะครับ2 3ออก3 4 4 3เอ้ยไม่แน่เมื่อกี้ออก4 3นะมาอยู่ที่มาล่างนะครับแต่ว่ามาที่หลักหน่วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสูตรนี้อาจจะ เกือบอาจจะมาบนไม่แน่นะครับ <laughs> รอบนี้ได้อะไร2สูตรนี้มาดูกันนะครับเหมือนเดิมนะครับหลักพันบวกด้วยหน่วยล่างนะครับแล้วก็ บวก6คงที่นะครับ จะได้เลข2ตัวที่จะเด่นบนล่างนะครับ2ตัว1บวก3ได้4 4บวก6นะครับก็ได้ไปที่ เลข10ก็คือเลข0กับ1มาแน่ๆนะครับ0กับ1มาได้บนล่างนะครับ อีกสูตรหนึ่งก็คือหลักร้อยบวกหน่วยหน่วยล่างนะครับแล้วก็บวก6คงที่นะ3บวก3เป็น6 6บวก6เป็น12นะครับได้2กับ3นะ จะมาล่างหรือบน2กับ3 2กับ3ไปดู10หน่วยบนนะครับ10หน่วยบนผมมี2 1 0 8 9เนาะถ้ามาเทียบกับสูตรนี้2 1 0 8 9ก็จะมีชนที่0กับ1นะครับ10หน่วยบนแล้วหลักหน่วยผมชนได้ตัว3ตัวก็คือ801นะ801เพราะฉะนั้นน่ามองที่801เลข2ติดดับ10หน่วยนะครับสูตรใครไม่ได้ดูคลิปสูตรดับนะครับผมดับ10หน่วยไปที่2นะครับรอบนี้ นะที่ผมลงไปให้ เมื่อวานนะครับ ดับไปที่อะไรนะครับ ไปที่2นะ2อาจจะลงล่างนะเพราะฉะนั้น จะมาได้ไหมถ้ามันไม่ชนกันอย่างเงี้ย0 2 0 3หรือไม่1 2 1 3อาจจะมาเลขต่ำๆมีอะไรเกี่ยวข้องกับจังหวัดสงขลาหรือเปล่า0 2 0 3 1 2 1 3นะครับ ถ้ามีก็ต้องมองไว้นะครับสำหรับรอบนี้อ่ะเพราะฉะนั้นคู่เด่นบนล่างนะครับรอบนี้ก็จะมี0 1แล้วก็2กับ3ไม่รู้คู่ไหนจะมาบนถ้ามาบน มาได้ก็คืออาจจะเป็น3นะ2ไม่น่าจะมานะครับเพราะว่าติด10ดับ10หน่วยมาได้แค่ล่าง หรือไม่ก็หลักร้อยบน0 1ดันไปติดอยู่กับสูตร10หน่วยบนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็น่ามองไปที่0 1นะครับ0 1ติดตัวเด่นนะครับ0 1นะ ไม่แน่นะครับรอบนี้อาจจะมา0กับ1ก็ได้นะครับแต่ถ้าจับชุด2ตัวนะถ้าเข้ามา2ตัวได้นะครับลองจับให้ก็จะมี02นะครับ03นะครับ12นะ13นะจากสูตรนี้นะคู่ชุด2ตัวบนล่างนะครับจับได้4ชุดนะครับ นี่ จับได้4ชุดนี้ นะครับ02 03 12 13ลองมองดูว่าตัวเลขน่าสนใจไหมนะครับ หรือไม่ก็อาจจะแยกนะครับ0กับ1มา อีกแบบหนึ่ง2กับ3มาอีกแบบหนึ่งถ้าใครชอบนะครับถ้า2มาได้คือล่างนะ10หน่วยนะ อาจมาได้อยู่ว่าติดดับบนเนาะดับ10หน่วย โอเค0 1ตอนนี้ไปชนที่บนนะครับก็มอง0กับ1ไว้นะครับผมมองดูแล้วมัน0กับ1อาจจะมีเด่นด้วยนะครับ เด่นบนเนาะหลุนเด่นบนน่าจะไม่หลุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นะครับก็ฝาก ไว้ให้พิจารณากันอีกคลิปหนึ่งนะครับก่อนที่จะไป สรุปชุด ตัวอื่นเนาะสรุปชุดอื่นนะ ส่วนสูตรวิเคราะห์สถิติหวยวันศุกร์นะครับใครได้ดูหรือยังสถิติหวยวันศุกร์นี่ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับ ดูแนวทางการเดินเขานะครับวันนี้รอบนี้นะครับ4กับ5สูตรแรกได้4กับ5สูตรที่2ได้901อ่ะเป็นคู่โต๊ดกันได้นะครับเพราะเขาจะมาคู่โต๊ดกันตลอดนะครับอย่างเงี้ย เอาอะไร872 872นะครับ มา4 4 4 7 8จะมา4ตัวเดียวชนกันก็ออกที่4 7 8นะครับรอบนี้097นะครับ097อยู่ตรงนี้หมดเลยนี่เนี่ย079 097แล้วก็ออกไปที่อะไร93 93เป็นคู่โต๊ดนะครับไม่มี5นะเสียดายนะครับก็ออกไปที่9 9มาที่หลัก10หน่วยนะ ช่วงนี้ช่วงหลังมา มีแค่งวดนี้มาที่หลักร้อยนะครับก็งวดนี้ได้4กับ5ไม่แน่อาจจะมาหลักร้อยหรือเปล่า ได้9กับ0มา9 3 9 5นะครับ เข้าคู่โต๊ดนี่รอบนี้ได้4กับ5แล้วก็901นะครับ901จับเป็นคู่โต๊ดได้4 9 4 0 4 1 5 9 5 0 5 1เห็นไหมว่า มี0กับ1นะครับอยู่ในนี้ด้วย0กับ1อยู่นี้เพราะฉะนั้นน่ามองนะครับอาจจะเป็นคู่ชุดได้นะครับคู่ชุด3ตัวบนได้นะ40 41 50 51เนี่ย แต่9ผมชอบนะช่วงนี้มาแรงนะครับไม่แน่นะ อาจจะติด9ด้วยหรือเปล่าแต่01มันอยู่ในสูตรนี้ด้วยนะแล้วก็สูตร10หน่วยบนผมก็มี0นะครับ0กับ1นะ นี่สูตร10หน่วยบน8 9 0 1 2นะครับก็มี0กับ1ผมไม่แน่นะครับรอบนี้0กับ1อาจจะมานะ0กับ1ตรงนี้0กับ1รอบนี้ก็ได้0กับ1ตรงนี้ด้วยนะ0 1อาจจะไม่มาคู่ชุดนี้แต่0 1อาจจะไปบนนะเพราะฉะนั้นให้มองไปที่บน มองบนเข้าไว้0 1นะครับ ผมให้มองบนก็แล้วกัน มองบน0 1นะเพราะชนหลายสูตรนะครับอ่ะ ก็ฝากไว้ให้พิจารณาแต่2 3อาจจะมองล่างนะครับถ้าสูตรเขาไม่หลุดนะครับ2 3อาจจะมาล่างอีกทีนึงก็ได้นะสูตรนี้ <laughs> แต่0 1ผมไม่มองบน2 3 2 3มองไปที่ล่างหรือไม่ก็สูตรนี้หลุดเอา1 0 1มาทั้งบนทั้งล่างก็ได้ <laughs> ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมดูคลิปจบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับผมกับทางช่องสูตรลับนำโชคนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ